เอมิลี่ ว้าว ป๊าป๊าถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะไปดูยีราฟกันแล้วรถติดมาก
Is. En verstoppen.
อ่ะไม่ foto foto ป๊าป๊าแต่ foto เอาให้ป๊าป๊า
Ja. 1, 2, 3. Ah, voilà.
ถ่ายรูปละ
Ja.
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวสวนสัตว์อีกแล้วที่เนเธอร์แลนด์นะคะ มากับที่ทำงานของคุณแอนดี้เนาะพามาทุกปี <laughs> ตอนนี้เราก็รอแบบ เพื่อนๆแล้วก็ อะไรอะที่ร่วมงานของเพื่อนร่วมงานของคุณแอนดี้พี่อยากเห็นช้างพี่เอมิลี่อยากเห็นอาก็คือลิงป๊าป๊าอยากเห็นอะไรวัดวิวยาซิน
Alles.
Foto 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 เอ เอ 1 2 3 1 2 3 เย้ dank u เราเข้ามาแล้วนะคะฮะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เดินกันนะคะ วันนี้ก็จะเสียงแหบๆหน่อยนะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ค่อยสบายกัน เนาะ อันนี้ koffie เบียร์ koffie drinken
Ja, allee, aan het bord, hè.
เราจะถ่ายรูปทำไมกับไอ้ป้าย
Ja.
<laughs> ไม่เข้าใจ มาแล้ว ว้าว
Goedemorgen. U bent van Organi?
Goedemorgen.
Organi.
Yeah.
Yes.
Go.
Hier.
Hallo.
Hier นะ ไอ้ อึ๊บ
Ja, maar eigenlijk alleen maar als het echt moet. Want anders rijden we liefst gewoon rustig door. Maar hier zouden we uit kunnen stappen. Hierbij.
ฟิน เห็นไหมเห็นไหมแก
Maar ja, die zijn een beetje verder weg. Dus wij gaan ons even focussen op de herten aan de rechterkant.
ตัวใหญ่เลยฟินเห็นไหมอะไรอ่ะ
Die zien wij in Nederland meerdere plekken.
ดูดู ดูกิ๊กดู
Ik denk in België ook wel.
ว้าว Eten โอ้
En dan kijk, dit is waarom ze overstaken. Want ze gaan wat drinken.
ลูกเห็นไหม
Maar ik ga wel in de tussentijd, als jullie kunnen kijken. Ik heb het gewei namelijk volgroeid is, dan wil hij daarvan af. Van dat laagje. Dan gaat hij zo vegen. En dan laat dat laagje los. En dat zie je dan.
โอ้ดูเขามันสิ ว้าวอ่ะไม่ foto foto ป๊าป๊าแต่ foto เอาให้ป๊าป๊า เอาไหม Zo groot อ่ะเอาไหม zwart เอ็มริโอปัสนะ zwart เป็นไง zwaar ไหมหนักไหมลูก zwaar ไหมคะ
Is. En verstoppen. Zijn er hier vragen over?
รถติดมากเลยนะ ตรงทางไปดูยีราฟนะคะ เห็นตัวเล็กๆ ตรงนั้นนะ เลยมาไม่ฟูแล้วดิ ฟินมาไปมาฟูแล้ว เอาไหม so hot ขนสิงโต เอาให้เลย รถติด รถติด ยีราฟมันขวางทางรถเราฮะ ไปไม่ได้เลย รถติดเลยฮะ ลูกพาไปถ่ายรูป วิ่งแก๊กแก๊กดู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 ยีราฟมาแล้ว ฟินดู เอ็มลี่ ว้าว
Mensen daar het dier bezorgen die ze wegjagen.
ให้ทายกันนะ ว่าเป็น กาก้าของอะไรนะไหน มาสิ
Hoe mensen allemaal aan het eten zijn. Of aan het voeren zijn.
Voelen? Ik dacht die van die giraffe. En dan ik weet het niet die Was leuk, leuk.
Leuk.
Finn, Emily.
Kaka was niet leuk?
Was leuk. <laughs> สนุกไหมคะ จริงๆมันมีสัตว์มากกว่านี้นะ แต่ว่าเราแค่นั่งรถมา ถ้าอยากเห็นสัตว์เยอะกว่านี้เราต้องเดินเยอะ <laughs> ช้างช้างช้าง ไหนเอมิลี่เห็นช้างหรือยัง ใครจะอยากเห็นช้างเมื่อกี้เนี้ย ฮะ ฮะ ไม่ใช่ baby เห็น baby ฟ้าแล้วกันนะ แต่ที่หูโนมแล้วดิติ ฮะ slapen มันนอน baby varken เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราไปต่อด้วยแบบขึ้นเรือนะคะ ชมสัตว์ เมื่อกี้นี้เป็นรถเมล์ใช่ไหมเที่ยวนี้จะเป็นเรือนะ ทริปนี้ทริปสำหรับคนแก่ แต่เด็กก็อยากเดินนะ แต่เราไม่อยากเดินไง อุ้ยอุ้ยลิงตีกัน ลิงตีกัน So fighting fighting อ่ะดึงออกมา ดึงออกมา เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหม นี่ดึงออกมาจึ๊ก นี่ก็ นี่กิน โอ้ ป๊าป๊ากับพี่เอมิลี่ไปกินร้านอื่นเนาะมาม่ากับน้องฟินอยากกินกาใช่ไหมคะลูก กินพาสต้า บัม <laughs> อร่อยมากเลย <laughs> เอาทิชชู่ไหม เอาทิชชู่ ป๊าป๊าเขาก็ไม่กินชีสไม่กินพิซซ่าไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเป็นฝรั่งที่ไม่กินเรามาม้ากับน้องฟินอยากกินพาสต้าแล้วก็กินพิซซ่าก็เลยแยกกันกินพี่เอมิลี่ก็ไม่กินพิซซ่า นะ อร่อยไหมพิซซ่าอร่อย yummy yummy เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนาะเรากลับไทยสิ้นเดือน มิถุนาเรากลับไทยกันนะคะแล้วน้องฟินอยากกินอะไรที่ไทยแลนด์ แตงโม แตงโมเหรอ เดี๋ยวเราไปกินแตงโมที่ไทยแลนด์นะคะ เนอะ หิวหิวหิวมีเด็กหิว อ้าว <laughs> นี่ตรงนี้คนรอเรือเยอะเลยนะคะตรงนี้ รอกัน ต้องรออีก30 นาที เราก็คงจะไม่ได้ไปนั่งเรือกันแล้วนะคะเพราะว่า เสียเวลาไปเยอะค่ะกับการกินข้าว <laughs> ของแต่ละคนเรื่องมากคนนั้นจะกินอันนั้นคนนี้จะกินอันนี้ไอ้ลูกสาวก็กินยากทีเนี้ยมามีกับพี่ฟินกินง่ายสุดเนาะ
มามีก็เลยรู้สึกอารมณ์แบบปี๊ดขึ้นทำไมไม่กินที่เดียว เวลาเดินเรืออย่างเงี้ยเขาก็ใช้เวลานานมากในการเดินเรือก็ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วก็ต้องมารออีก30 นาที ดังนั้นเวลาไม่พอแล้วเราต้องขับรถอีกชั่วโมงกว่ากลับบ้านอีกดังนั้นก็เลยยกเลิกค่ะ
งั้นเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะเอมิลี่นะกลับบ้านกัน ไปกินอะไร กินสนุกกิน
Snow.
<laughs> แพลนเวลาเสียหมดเลย รู้สึกผิดหวัง จริงๆมันควรที่จะต้องมีเวลามากกว่านี้ค่ะแต่ว่าแพลนเวลาผิด เซ็งเลยอ่ะบ๊ายบายอดนั่งเรือเลยเนาะน้องฟิน sad ไหมคะเสียใจไหม ไม่ได้นั่งเรือเสียใจไหมโบ๊ท น้องฟินอยากนั่งเรือแต่ไม่ได้นั่งเนาะเอาไว้ volgende keer เนาะ เราไปกิน snoep ที่บ้านเราดีกว่าไหม ไปกิน snoep ที่บ้านเราดีกว่าเนาะกินขนมบ้านเราดีกว่าเนาะวันนี้ให้กินไอศครีมเลย อยากกินไอศครีมใช่ไหมได้เลยให้กินทเวเลยเนาะ
Chippies.
โอเคบ๊ายบาย
Bye bye.